รถบรรทุก4ล้อจัมโบ้แบบนี้ที่จดทะเบียนเป็นป้ายรย3นะครับเป็นทะเบียนป้ายเขียวแบบนี้นะครับเจ้าตัวกาดกันมอไซค์ด้านหลังนะครับยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับถ้าเราอ้างอิงตามการจดทะเบียนเนี่ยถ้าเป็นป้ายรย3นะครับย้ำนะครับว่า4ล้อบรรทุก4ล้อจัมโบ้แล้วจดเป็นรย3นะครับตัวกันมุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีระบุขนาดนั้นนะครับแต่ว่ารถลักษณะนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับจะต่อนะครับตามอู่ที่มีการต่อรถบรรทุกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับการออกแบบนะครับการออกแบบการติดตั้งเจ้าตัวกันมุดท้ายเนี่ย ก็จะมีการนะครับติดตั้งให้มาจากทางอู่ผู้ผลิตเลยนะครับแต่ว่าหากถามว่าถ้าในกรณีที่เราไม่ติดตั้งสามารถที่จะจดเป็นรย3ได้ไหมนะครับสามารถที่จะจดเป็นรย3ได้นะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่รถบรรทุกแบบนี้นะครับ4ล้อบรรทุกตู้บรรทุกแบบนี้นะครับอยากจดเป็นป้ายขาวหรือว่าอยากจดเป็นป้ายเหลืองนะครับที่เป็นป้ายรถบรรทุกแท้ๆเนี่ยถ้าไม่มีเจ้าตัวกาดกันมุดท้ายเนี่ยจะไม่สามารถที่จะจดทะเบียนได้นะครับนะก็สรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเป็นนะครับ4ล้อจัมโบ้แบบนี้จดเป็นป้ายรย3นะครับหรือว่าป้ายไม่ติดเวลาเนี่ยเราไม่ต้องทำการติดนะครับเจ้าตัวกันมุดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเอา4ล้อจัมโบ้แบบนี้นะครับไปจดเป็นป้ายขาวหรือว่าป้ายเหลืองที่เป็นรถบรรทุกนะครับต้องมีเจ้าตัวกันมุดท้ายนะครับเพื่อป้องกันนะครับแล้วก็เป็นไปตามกฎของทางขนส่งนะครับ